ท่านฮุนเซน กับนายกกัมพูชาออกมาจะประกาศปิดด่าน ตัดเน็ตนะครับปิดด่านตัดเน็ต แล้วก็รณรงค์ประชาชนชาวกัมพูชาไม่ให้ซื้อสินค้าไทย ไม่ให้ชาวเขมรมาขายสินค้าให้ไทยจะขนคนเจ็บคนป่วย กลับไปรักษาในกัมพูชา แล้วก็จะขนแรงงาน เขมรที่มาทำงานในไทยกลับไปประเทศเขา เรามาอ่านเกมตรงนี้ดีกว่านะครับเรามาอ่านเกมตรงนี้ดีกว่า สิ่งที่ ฮุนเซนพูด หรือลูกชายเขาพูด นั่นคือสิ่งที่เขากลัว นั่นคือสิ่งที่เขากลัวจะเกิดขึ้น ตอนนี้สถานการณ์ถ้ามองนะเวลาถ้าเกิดจะต้องมีการต่อสู้กันมีการปะทะกันต้องมองว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายศัตรู นะครับอย่าไปคิดว่าเราฝ่ายไทยต้องคิดว่าเราเป็นฝ่ายเขมรจะทำยังไง แม่ทัพภาคสองส่งรอง แม่ทัพภาคสองพลตรีณัฐไปคุย นะครับพลตรีณัฐท่านมีความเฉียบขาดไปคุยว่าถ้าไม่ถอย ก็ต้องปะทะกัน ผมยอมไม่ได้ พอไปคุย พอรู้ว่าเราเอาจริงนี่หว่าเขาก็ยอมถอย นะครับเพราะมันไม่กล้าปะทะกับเราแล้วครับยอมถอยครั้งแรกก็ตามมาแย่ เรียกกระแสนิยม ให้ตัวเองกับลูกชาย แต่พอรู้ว่าทหารไทยเอาจริงเขาก็มีการข่าวในประเทศไทยครับ การข่าวในประเทศไทยเขาก็เยอะ พอรู้ว่าเฮ้ยกองทัพ เอาจริงเว้ย นะครับ เขาถอย แต่เสียฟอร์มคนเขมรก็ด่าฮุนเซนเนี่ย อะไรว่าแม่น ทัวร์ลงฮุนเซนนะครับทัวร์ลงฮุนเซนกับลูกชาย พอทัวร์ลง มันเสียหน้าครับ พอเสียหน้าก็ เราก็รักษามารยาทนะครับใช้คำว่าปรับกำลัง นะครับปรับกำลังปรับกำลัง ปรับกำลังก็คือมึงถอยนั่นแหละนะครับเฮ้ยถ้าคุณยังอยู่อยู่ตรงนี้นะผมฟาดคุณนะผมยอมไม่ได้นะทหารเขาไม่ยอมอ่ะแม่งก็ต้องถอยไปแต่ถอยไปเขากลัวเสียฟอร์มครับคนเขมรก็ด่าเขาครับ คนเขมรก็ด่าเขานะครับ และพวกเราก็มาออกมาตรการกัน มาคุยกันมาพูดกันนะครับ เขาก็รับฟังข่าวสารตรงนี้ว่าเดี๋ยวปิดด่านนะเว้ย เดี๋ยวตัดเน็ตนะตัดน้ำตัดไฟนะ เดี๋ยว ส่งแรงงานกลับนะไม่ให้คุณมารักษาพยาบาลที่นี่นะนี่คือข้อเรียกร้องที่ เรายื่นไปก่อน ไม่ใช่รัฐบาลยื่นไม่ใช่ฝ่ายทหารยื่นพวกชาวบ้านอย่างเราเนี่ยแหละครับ ช่วยกันพูด ไปก่อน นะครับ และเขารู้ว่าไอ้มาตรการเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นจริงๆเขาก็ชิงความได้เปรียบ อย่าลืมว่า ฮุนเซนนี่เขาเป็นนักรบผ่านการต่อสู้มาค่อนชีวิตเขานะครับ เขาเก่งในการทำสงครามกองโจร เก่งในการรบประสบการณ์ เขามีสูง เขาก็ชิงความได้เปรียบ โดยประกาศออกมาก่อนเพื่ออะไรเพื่อรักษาหน้าตัวเอง ถ้าเกิดไทยปิดน้ำตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟ ปิดด่านจริงประชาชนชาวเขมรก็จะไปด่านายกฮุนเซนอีกนะครับ ว่าเนี่ยเดือดร้อนเพราะคุณเนี่ยนะ นะครับเดือดร้อนเพราะคุณเชีย เอาทหารไปแย่เขาก็อยู่กันดีๆอยู่แล้วนะครับ คนไทยกับเขมรมันก็อยู่กันดีอยู่แล้วทำมาค้าขายกันเอออยู่เฉยๆมาหาเรื่องซะอย่างนั้นแหละครับ มันยุ่งเพราะฮุนเซนครับ ยุ่งเพราะฮุนเซนครับ แล้วฮุนเซนคิดเหรอ คุณประกาศเลยครับ ถ้าคุณแน่จริงนะคุณประกาศเลย มาตรการหกข้อที่คนเรียกร้องมาเนี่ยคุณประกาศเลยครับ รัฐบาลไทยกับคนไทยไม่ต้องการครับ ไม่ต้องการคนกัมพูชามารักษาพยาบาลโรงพยาบาลชายแดนหรอก แน่นไปหมด คนไทยจะไปรักษามั่งก็คนกัมพูชามาพวกเราก็ไม่ได้ว่าอะไร บางคนเจ็บนอนติดเตียงนะครับ ท่านมารับกลับไปเลยท่านฮุนเซนมารับกลับไปเลยครับ ไปรับกลับไปเลย แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะไม่มาใช้โรงพยาบาลไทยไอ้หากคุณมาโรงพยาบาล แพงๆหรือบำรุงราษฎร์เปาโล อะไรเหรอ คุณมาโรงพยาบาลรัฐบาลไทย เราก็ช่วยรักษามนุษยธรรมเปลืองงบประมาณด้วย ดีครับ คนเขมรไม่ต้องมารักษาพยาบาลในเขตประเทศไทยดีกับประเทศไทยครับ คนไทยไม่ได้เดือดร้อน แล้วที่คุณบอกว่าไม่ให้กัมพูชาขายสินค้า ประเทศไทยไม่มีสินค้าอะไรของคุณที่เราต้องการเลยนะ มีแต่เราห้าม มีแต่เราห้ามไม่ให้นำสินค้าพืชผลทางการเกษตรของกัมพูชาเข้ามาเพราะประเทศไทยเนี่ยมันมีการประกันราคาข้าว ราคาข้าวราคามันสำปะหลังราคาน้ำตาลอะไรมันสูงกว่าประเทศเขมร แม่งก็ลักลอบกันเข้ามา โดยผ่านการ ขยิบหูขยิบตาของเจ้าหน้าที่ ก็ทำให้สินค้าราคาพืชผลการเกษตรของประเทศไทยตกต่ำดีครับคุณประกาศมาทำให้ได้เลยครับ ฮุนเซนทำให้ได้ นะ คนจะเก็บขายเห็ดเผาะมั่งหน่อไม้มั่งมาขายให้คนไทยก็ไม่ต้องซื้อกันครับ เป็นมิตรกันดีๆอยู่แล้วแล้วท่านมากวนตีนส่งทหารมาแย่มาขุดสนามเพาะมาอย่างนี้ทำไม ถ้ากลับคุยกันดีๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านหาเรื่องเองนะ ท่านหาเรื่องเองนะครับ ท่านคิดว่าท่านจะคุยกับรัฐบาลไทยรู้เรื่อง เอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกเหรอท่านคิดว่าประชาชนคนไทยจะยอมเหรอ ในเมื่อไทยเนี่ยไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายศาลโลกมันจะไปขึ้นศาลโลกได้ยังไงอ่ะ นะครับ ไปขึ้นศาลโลกไม่ได้ และที่ท่านบอกอีกเรื่องหนึ่งนะ แรงงานเขมรเป็นล้านคนในประเทศไทยท่านบอกจะรับกลับไปอยู่ประเทศท่านเนี่ยเอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ พี่น้องชาวเขมรที่มาทำงานแรงงาน คนไทยมีใจเมตตาปราณี โอบเอื้ออารีนะ พวกเราไม่ได้เกลียดพี่น้องประชาชนคนเขมรเลยนะ แต่ฮุนเซนแม่งจะเรียกพวกคุณกลับไง พวกคุณเป็นล้านคนจะต้องกลับอ่ะ และคุณก็รู้อยู่ว่าอยู่เขมรจะไปทำมาหาแดกอะไรได้ พวกเราถึงต้องกระเสือกกระสนมาทำงานประเทศไทยกว่าจะเข้าเนี่ยแทบตาย กว่าจะหางานได้ก็แทบตาย แต่ผมเชื่อว่า ระดับฮุนเซนพูดเนี่ยเขาต้องทำให้ได้ไม่นั้นแม่งเสียฟอร์ม คนแก่เนี่ยอีโก้สูง นะครับ เรื่องเสียฟอร์มนี่ยอมไม่ได้ ท่านทำหกข้อเลยนะที่ท่านเรียกร้องนะปฏิบัติเลยครับท่านปฏิบัติเลย และโล่งใจคนไทยครับ โล่งใจคนไทยฮุนเซนไม่เดือดร้อนเพราะบ้านใหญ่แม่งยิ่งกว่ามหาราชวัง กินดีอยู่ดีกินมื้อเท่าไหร่ไม่รู้กินมื้อหมดเป็นแสนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แสนบาทมันไม่ใช่แสนกีบนะแต่คนของท่านประชาชนของท่านเนี่ยมันจะอดตายอยู่แล้ว ตัดไฟเนี่ย ประชาชนชาวกัมพูชาไม่ค่อยเดือดร้อนนะเพราะเขาไม่มีไฟใช้อยู่แล้วปกติก็ไม่มีไฟใช้อยู่แล้ว คนเดือดร้อนก็ไอ้พวกนักธุรกิจชายแดนพวกบ่อนคาสิโน ตอนนี้เราไม่ได้ปิดตายนะด่านนะด่านไทยนี่ไม่ได้ปิดตายนะเปิดให้เข้าเป็นเวลาออกเป็นเวลาแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือบ่อนคาสิโนแม่งเจ๊งครับ อันนี้เป็นรายได้ที่เข้าฮุนเซนโดยตรง แต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ยรายได้เนี่ยนะครับ เข้าคุณโดยตรงฮุนเซนโกรธตรงนี้ครับ โกรธ นะครับโกรธ คุณประกาศมาแล้วเนี่ยต้องรักษาคำพูดนะหกข้อทำให้ได้ครับ ทหารเราก็ไม่เป็นไรพี่น้องทหารขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารบก แม่ทัพภาคสองน้องๆที่อยู่แนวชายแดนเราตรึงกำลังเราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมันไม่กล้าลั่นไม่กล้าลั่นกระสุนมาใส่เราผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ แต่เราก็เตรียมพร้อม ถ้าลั่นมาสวนให้จุก กองทัพอากาศเตรียมให้พร้อม ตอนนี้เราไม่ได้รบกับทหารเขมรไม่ได้รบกับประชาชนเขมรนะรบกับฮุนเซนกับลูกชายฮุนเซนสองคน โน่นตัวสั่งการอยู่ตรงโน้น นะครับ ไม่ได้รบกับเตียบันนะครับท่านเตียบันดีกว่าคนไทยดีกว่าประเทศไทย ผมจะเรียนท่านนะเดี๋ยวจะเหมือนประธานาธิบดีแถวฟิลิปปินส์นะ จะร่ำรวยเป็น หมื่นล้านแสนล้านมันจะไม่มีประเทศอยู่นะ แล้วจะไปโดนยึดทรัพย์นะ เออดีๆกันอยู่แล้ว รัฐบาลก็พยายามนะครับรัฐบาลพยายามพูดคุย คุยกับคนแก่เนี่ยคุยยาก นะครับ อีโก้สูงทิฏฐิมานะสูง นะครับทิฏฐิมานะสูง ไม่เข้าท่าเลย นะครับผมว่าไม่เข้าท่าเลยฮุนเซนทำไม่เข้าท่าเลย ผมจะเรียนท่าน อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดเขาจะขู่เรา เขากลัวเราติดด่าน เขากลัวเราส่ง คนเจ็บคนป่วยกลับกลัวเราส่งแรงงานกลับเอาขอทานไปด้วยนะประชาชนแรงงานกัมพูชาเป็นล้านคนเนี่ย ขอทานประมาณห้าคนห้าพันคนเอากลับไปนะครับเอากลับไปด้วย สิ่งที่เขากลัวทั้งนั้นครับที่เขาขู่ ขู่มานี่ไม่ได้ผลแล้วครับมีแต่จะเรียกตีนกลับไปหาท่านเท่านั้นแหละ นะครับ รัฐบาลไทยก็ไม่ต้องไปตกใจครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องตกใจอะไรเพราะท่านไม่ได้ไป ไปทำ เขาเรียกร้องมาเอง นะครับเขาเรียกร้องมาเองฮุนเซนมันเรียกร้องมาเองนะครับฮุนเซนมันเรียกร้องมาเอง นะ โอ้ยจริงๆ ผมว่าสิ่งที่ฮุนเซนน่าจะทำนะคือเอาทรัพย์สินของฮุนเซนที่มีอยู่นะ เอามาซื้อข้าวเลี้ยงทหารที่อยู่แนวชายแดนเถอะ แล้วเอามาแจกประชาชนคนเขมรเถอะที่เขายังยากจนนะนะครับ ไม่เป็นไรเรื่องประเทศคุณคุณก็ว่าของคุณไปนะครับมาเนี่ยนะครับแต่คนไทยคุณอย่ามาขู่นะ อย่ามาขู่นะไอ้เหี้ยเดี๋ยวจัดให้ นะครับเดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจัดให้ หกข้อนะจัดให้เลยครับ จะได้โล่งใจสักที ต่อไปญาติพี่น้องประชาชนคนไทยจะไปโรงพยาบาลแถวแนวชายแดนก็โล่งแล้วคนก็ไม่ค่อยมีแล้วเหลือแต่คนไทย นะครับเหลือแต่คนไทย เวลารัฐบาลจะประกันราคาพืชผลข้าวเกวียนเท่านั้นมันสำปะหลังกิโลเท่านี้น้ำตาลกิโลเท่านั้น มึงอย่าแอบเอาสินค้ามึงมาขายนะเนื้อสัตว์ คนของคุณก็จะยากจนลงยากจนลงและจะรวมกันเกลียดคุณแต่เขายังไม่รวมตัวประท้วงเพราะว่าคุณมีทหารอยู่ในกำมือ ไม่รู้คนอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยตั้งกองกำลังอารักขาตัวเอง ไม่รู้กี่หมื่นคนประเทศไทยเนี่ย มีแค่หน่วยรักษาความปลอดภัยไม่กี่คนนะ ไม่เห็นใครเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยแล้วจะต้องตั้งกองกำลัง ทหาร มารักษาตำแหน่ง ตัวเองเลยประเทศไทยนี่ไปไหนก็มีแค่ไม่กี่คนมีรปภตามกรอบไม่กี่คน <laughs> นะครับแก่แล้วเราเดี๋ยวก็ตายแล้ว ท่านฮุนเซนเดี๋ยวเราก็ตายแล้วรุ่นเราแล้วท่านแก่กว่าผมไม่กี่ปีอะนะครับ เดี๋ยวก็ตายแล้วจะไปทำให้ชาวบ้านมันเดือดร้อนเลยมันจะสาปแช่งเอานะครับ อำนาจมันมีไม่นานหรอกนะครับ ท่านทำให้ประชาชนท่านเดือดร้อนเองนะ นะครับ ไม่ต้องขู่ครับไอ้เหี้ยอย่ามาขู่กันเอาเลยพวกนี้มึงประกาศเลยประกาศมาตรการนั้นเลย เรามาพูดเฉพาะของเราฝ่ายประเทศไทยดีกว่านะ เตรียมอย่างนี้ก่อนนะครับ เตรียมไอ้ ชนชั้นนำของกัมพูชา ที่หลบเข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะตรวจคนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับใครเข้ามาอยู่แล้ว overstay คำว่า overstay อยู่เกินกว่าที่เราอนุญาตเตรียม จับตัวและส่งกลับไป สองกรมจัดหางานของกระทรวงแรงงานสอบถามทาง ผู้ประกอบการต่างๆในประเทศไทยนะครับว่า มีชาวกัมพูชาเนี่ยที่ท่านฮุนเซนเขาจะมาตามคนของเขากลับเนี่ยโรงงานไหนมีกี่คนกี่คนกี่คนเป็นช่างฝีมือประเภทไหนช่างใช้แรงงานประเภทไหนเข้าระบบคอมเข้าไว้ก่อน และส่งไปประเทศ เมียนมากับประเทศลาว นะครับ เพราะทุกวันนี้นะก็สกัดจับกันไม่ไหวอยู่แล้วพม่าหลบหนีเข้าเมืองมาเพื่อจะมาหางานทำเนี่ย ใจเย็นพี่น้องชาวเมียนมาเดี๋ยวเขมรกลับไปเป็นล้านคนเลยพวกท่านก็จะสบายแหละ นะครับพวกท่านก็จะสบายแหละ นะครับรัฐบาลไทยไม่ต้องทำอะไรครับใครเป็นแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้ามาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเราก็ขึ้นทะเบียน ก็แค่นั้นแล้วส่งเขมรกลับไปให้หมดเลยบอกว่าเราไม่ได้โกรธคุณไม่ได้เกลียดคุณนะสงสารพวกคุณนะแต่เจ้านายคุณเนี่ยท่านฮุนเซนเขากวนตีนนะครับมึงเดือดร้อนเพราะฮุนเซน ส่งกลับไปล้านคนไอ้ล้านคนเนี่ยจะเกลียดฮุนเซน มันมีพ่อแม่พี่น้องลูกเมียรวมเป็นห้าล้านคน คนเจ็บคนป่วยอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมไม่มีตัวเลขที่แน่นอนพวกนี้จะรวมหัวเกลียดฮุนเซนหมดนะครับ เอาไปเลยครับ เออมาขู่กันแล้วก็ของขึ้นเลยผม นะครับมาขู่กัน และท่านคิดหรือว่าตัดไฟฟ้าไอ้พวกบ่อนมันไม่มีไฟฟ้าใช้อะไรใช้เนี่ยนะ จะปักเสาไฟฟ้าได้หรือไปสั่งซื้อเครื่องปั่นไฟมา ใช้เวลากี่วันจะตั้งโรงไฟฟ้า โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง เรา เป็นเมืองพี่เมืองน้องกัน เห็นไส้เห็นพุงกันการข่าวในประเทศไทยคุณก็รู้ การข่าวในกัมพูชาเราก็รู้ เพราะฉะนั้นอย่ามาขู่กัน ท่านเห็นนายกผมเป็นเด็กกว่ารุ่นลูก ท่านก็มาเกทับ นะครับเพราะท่านเป็นนักรบมาก่อน สงครามจิตวิทยาเนี้ยไม่ได้ผล เดี๋ยวประเทศไทยจัดให้ครับ หลังนายก ไทยยังมีทหารท่านก็รู้ศักยภาพดี รู้มือรู้ตีนกันดีนะครับ เที่ยวก่อนเนี่ย ปีห้าสี่ปะทะกันเนี่ย ท่านก็บอกโอ้ยกูใช้แซมใช้จรวดแซมใช้ปืนใหญ่ปะทะกันด้วยทหารราบแต่เที่ยวนี้ท่านจะได้แดกกองทัพอากาศประเทศไทยเนี่ย ท่านจะได้แดกกองทัพอากาศประเทศไทยนะ นะครับ ไม่รู้ ถ้าผมเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหรือเป็นท่านภูมิธรรมผมจะไปเยี่ยมเวียดนาม ผมจะไปเยี่ยมเวียดนาม ครับไปกินข้าวกับเวียดนามซีกันจับมือกอดคอกัน จะไปเยี่ยมลาว นะครับ แล้ว ชวนลาวกับเวียดนามว่าเราแบ่งกัมพูชากันไหม นะครับ มันเกเรอย่างเงี้ยเราแบ่งกัมพูชากันไหมเอาเวียดนามเอาไปส่วนโน้นลาวเอาไปส่วนนั้นผมจะได้เอาไอ้เกาะกง พระตะบองเสียมราชศรีโสพลซึ่งเป็นของไทยคืนมา ถ้าผมผมผมทำอย่างนั้นผมจะไปเยี่ยมเวียดนามครับจับมือกัน ไปเยี่ยมลาว นะครับ แบ่งเลยครับแบ่งกัมพูชาเลยครับ นะครับ ถ้าเป็นผมผมทำครับ นะครับ แล้วถ้าปะทะแนวชายแดนถ้าผมมีอำนาจนะผมจะสั่งกองทัพอากาศเลยมึงบินไปปักเป้าหมายเลยนะ เอาไอ้หัวหน้าที่สั่งการโน่นอย่าไปทิ้งบอมใส่ทหารที่แนวชายแดนเลยนะครับ มันต้องไปตัดขั้วหัวใจ มันถึงจะจบนะครับ มันถึงจะจบ แม่ผมเอาอย่างนั้นถ้าเป็นผมผมเอาอย่างนั้นครับ นะครับ ใครจะเอาตีนแหย่ขี้ นี่แล่นไป คุณมาเน็ตแล่นไปไปหานายกฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเอาเขาจะเอาตีนมาแหย่ขี้เหรอในเมื่อมันปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชา และคุณก็มาลุกลานก่อน ส่งกำลังทหารประชิดแนวชายแดนเขาก่อน นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่เหนียวแน่น ผมใช้คำว่าเหนียวแน่น เหนียวเหนียวแน่นจริงๆนะครับส่งแรงใจสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ของกินของใช้อะไรไปให้ทหารแนวชายแดนนะครับ ผมถือว่า ท่านมีจิตใจรักชาติ นะครับมีจิตใจรักชาติเขาลำบากครับไปนอนตากยุงตากฝนอยู่แนวชายแดน คนมันก็ต้อง มีภาระหน้าที่กันทุกคนนะครับ คุยกันนะครับ ท่านฮุนเซนอย่าตะแบงไปเลยไอ้ห่าเราแก่แล้วนะครับเราแก่แล้ว คุยนะครับ นะครับเดี๋ยวมันจะจบไม่สวย นะครับ